สวัสดีครับน้องๆ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนโหลดเกม Minecraft PE แบบไม่ต้องเสียตังค์นะคะ ทั้งเครื่องไหนก็สามารถเล่นได้นะครับ ให้น้องๆเข้าไปที่ Google กันก่อนเลยนะครับ แล้วน้องๆก็จะเจอกับแบบนี้นะครับ แล้วน้องๆก็พิมพ์คำว่า Minecraft PE นะครับ ส่วนของพี่จะใช้ไอ้นี่นะครับ พี่จะใช้ CPU นะครับ เออไม่ใช่ดิของพี่จะใช้เป็นน้องๆก็จะให้เข้านะให้น้องๆพิมพ์แบบนี้เลยนะครับ แล้วน้องๆก็จะเจอแล้วน้องๆตรงหาตัวเนี่ยมันมีคำว่าฟรีฟรีนะครับ แล้วน้องๆพอเจอเว็บนี้เว็บนี้น่าเชื่อถือที่สุดแล้วนะครับน้องๆก็กดไป แล้วหลังจากนั้นน้องๆเห็นสามขีดนี่ไหมครับน้องๆแล้วน้องๆก็ทำการเราให้น้องๆนะครับ กดสามขีดอย่างนี้แล้วน้องๆก็กดตรงที่มันมีรูปคำว่าดาวน์โหลดอยู่อะ แล้วน้องๆจะกดคำน้องๆอย่ากดตรงนี้นะครับ น้องๆอย่ากดตรงนี้นะครับ ให้น้องๆนะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วเราก็รอสักครู่นะครับรอสักครู่ อันนี้พี่คือว่าได้เกม Minecraft PE 100%เลยนะครับ อันเนี้ยพี่ว่า 100%เชื่อพี่ แล้วน้องๆก็จะได้เกม Minecraft นะครับสำหรับคนที่แบบที่ยังไม่มีเกม Minecraft PE นะครับ อันนี้พี่ก็เป็นสูตรของพี่เองนะครับ ที่พี่ทำไปทำมาแล้วพี่ได้เกม Minecraft PE นะครับ เออ สูตรนี้เนี่ย ถ้าเกิดน้องๆอยากจะดูนะครับ โอ้โห เกมโหลดโคตรนานเลยโคตรนานเลย ถ้าเกิดน้องๆอยากจะโหลดเกมเวอร์ชันอื่นน้องๆก็เข้ามาตรงนี้นะครับ น้องๆอย่าเพิ่งไปกดอะไรนะครับ น้องๆพี่กดผิดเองแหละพี่กดผิดเองแหละ น้องๆหาอะไรก็ได้ที่มันจะสามารถโหลดได้ คือของพี่ถ้าเกิดมันไม่ได้พี่ก็ต้องลบออกนะครับ ว่าคือเข้าใจไหมว่า น้องๆถ้าเกิดมีการขัดข้องประการใดก็เอาหาทำตามได้นะครับ น้องๆแต่บางทีสำหรับบางคนนะครับ เนี่ยโหลดนานชิบหายเลย เห็นไหมครับแค่นี้เราก็ได้เกมฮีโร่วะแค่นี้เราก็ได้เกมอันนี้แล้วครับ นี่ครับ เราก็จะได้เกม Minecraft PE แบบนี้แล้วครับ เห็นไหมน้องๆเห็นไหมนี่คือ